โหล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  ได้ยินไหมครับคน ปาวิท ฮัลโหล ฮัลโหลเรียกว่าได้ยินพี่ปะ
ได้ยินพี่
ฮัลโหลมาแล้วเหรอ
เออ เออ
แล้วพี่โรนินเขาไปนั่งน้อยอกน้อยใจข้างล่างอ่ะ
มาแล้วครับ ก็อยู่นั่นแหละคนเดียวทุกวัน อินดี้จัดอะ
<laughs>
<laughs> เรเบิร์ตเข้ามาช่วยเรียนหน่อยดิ
มาแล้วครับพี่รอคิวตัดผมตั้งแต่6 โมงเชื่อไหมตอนเนี้ย3 ทุ่มครึ่งอ่ะพี่เพิ่งเกือบถึงบ้านอ่ะ
ไม่เชื่อ
โอเค
พี่ไปกินข้าวกับสาวมา
ใช่ครับ ตัดผมครับแล้วผมยังหลายไงโอ้โหยังนานเลยนะแห่งรถ
พี่รีเวิร์ส
ว่าไง
มาช่วยเล่นหน่อยดิมีสองคนเองกับพี่สักเล็กเนี่ย
จริงครับ
สวัสดี
มาเข้ามาเดี๋ยวแชร์บิวให้
ถ้ามีสองคนก็แข่ง
โอ้ยแข่งไงล่ะบ้านละหลังงี้ บ้านละคน
ไม่มีเธอก็เหมือนดวงใจต้องติดเป็นหน้าชิดข้างใน
รีเวิ ร์ส รีเวิร์สแชร์มานี่
ดีลงมาฝักตอด
เอาไปแชร์บิวให้ก่อน
อยากไป meeting แล้วว่า
จริง
ต้อยมันกลับมาวันไหนก็ไม่รู้
กลับมาแล้ว
นี่ไงมันกลับมาแล้วอีต้อยอ่ะ
อ่านน้ำก่อน กำลังเข้าเซิร์ฟรอ หลวงพี่ไปไหนอะ
หายตั้งแต่เย็นๆนะ ลองโทรตามดูสิเผื่อจะมา
ฟังเข้าครับ ไม่มีเธอก็เหมือน เอ้ยใครทำอะไร
เฮ้ยบ้านโดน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 พี่ บ้านโดนของจริง พี่ของจริงครับ พี่ซกเล็กบ้านโดน เฮ้ย ไม่ใช่เรียบหรอมีอยู่ ตายหนึ่ง พี่ระเบิด พี่ซกเล็กก็รู้เรื่องไหมนี่ พี่ซกเล็ก ถึงห้องไหนแล้ววะ ปาเต้ ปาเต้ปาเต้ ชั้นนอกแล้วพี่ ไม่ใช่พี่ชมพู่ เข้ามาดิหาเลย เงียบไปดิไอเวนตะไล อุ๊ย พี่ซกเล็ก
ครับปาวี
บ้านโดนพี่บ้านโดนบ้านโดน
ถ้าเราเรียนแล้วครับ กำลังโดนเลยเหรอ
กำลังเลย
มันไประเบิดไก่เหรอ phavit
มัน ผมแปะไม่ใช่ผมโยนใส่มัน
แก๊งอะไรคนไทยว่าดวงประหลัด ฮะ
น่าจะฝรั่งพี่บ้านตรง ถ้ำ
โอ้โยนอีก
ไป
แม่บ้องอยู่ไหน
ให้บ้องอยู่ข้างล่างก่อนที่สอง พี่ออเตี้ยก่อนผมชนะ
ไม่มีอะไรบ้องเลยเจอแต่นี่
ข้างล่างอันที่สอง
ข้างล่างนั่นแหละ เจอแต่ลูกบ้อง
อ๋อแม่บองอยู่ผมนี่
มีแต่เอเคใช่ไหม
ใช่ฮะมี AK มี AK พี่นี่แม่บ้อง ดี
ไหนขอแม่บ้องหน่อย
ตายไปเยอะเนี่ยโยนให้แล้วพี่
มีปะ
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังพี่หลังพี่หลังพี่
เออเดี๋ยวพี่ยัดเลย
มันเข้ามาถึงชั้นรอบนอกแล้วนะ
เอาคาประตูไปเดี๋ยวพี่เดฟให้ไปคาประตูไป เข้าประตูรอแปะเข้าประตูไหนแตกรอแปะ
กำแพงเราแตกแล้ว
ตอนนี้อยู่ชั้นนอกตรงไหนไม่เข้าใจ
ชั้นนอกชั้นป้อมปืน
ชั้นนอกชั้นนอกคือชั้นนอกสุดของบ้านใช่ไหม
ใช่ฮะที่มีป้อมปืน
เราต้องขึ้นชั้นเดฟไปยิงใช่ปะ
ชั้นเดฟมองเห็นข้างนอกสุดพี่
เราต้องขึ้นเดฟไปยิงใช่ไหม
ชั้นเดฟไม่แน่ใจว่าจะ
วันนี้แตกวันนี้ไปเอาของบล็อกไปเอาของบล็อกพี่ยัดให้ไปเอาของบล็อก
ผมเอาของมาวอล์กอยู่
ไป เอาประตูวิ่งออกไปแปะเลยพี่ล็อกอยู่เอาประตูวิ่งไปแปะเลย ตาย ไปเอาของบล็อกเอาประตูวิ่งไปแปะไปแปะข้างล่างไปแปะข้างนอกก่อนไปแปะข้างนอกก่อน
ผมเอาของบล็อกมาแล้วเอาของ
เอาไปแปะนอกสุดก่อน
โอเคโอเคโอเค
ตายไปลงเคาน์เตอร์ แปะโค้งนอกสุดแล้วจะคอยบล็อกข้างในได้ทีหลังพี่ล็อกอยู่
กำลังครับประตู
เออแบบนั้นเออ ทีหลังครับหน้าโต๊ะมันจะไวกว่า
7 7 วิ7 วิ
หน้าโต๊ะมันใช้อันละ3
โหลอีวิท
วิเอง ไปหนึ่งน้องกำลังเดบ้าน เออ
เรียบร้อย
เออ
พี่ก็ถอยหลังหน่อย ผมจะบล็อก
อุ้ยโทรหาพี่เหรอเมื่อกี้
ใช่ฮะ
บอกได้เหรอดึงเตียงออกก่อน เอาบล็อกจากข้างในก็ได้
มันติดเตียงอะ
ก็เข้ามาดึงเตียงไงจากข้างบนอะ
เตียงผมเอง
ขึ้นไปเตียงข้างบนให้
เลทฟรีไปดิอาหา
มันไม่ไหวกับพี่ซุกเล็กสักคนนะครับประวีต
จริงครับ
ตัวพี่ซุกเล็กจะบ้องแต่มันขี้แตกอะครับเมื่อกี้อะ ทำการขึ้นบ้าน
ฮัลโหลครับ
Night time bro night time.
ครับสุดหล่อ
เมื่อไหร่จะเชิญผมเข้าแข่งครับ
ใช่เหรอ ไหนครับลองพิมพ์ในเซิร์ฟดิครับ phavit เป็นหัวตี้ครับ
ผมพิมพ์แล้วไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นครับ
ผมพิมพ์อยู่ผับจีเนี่ย
โอเค
อืม
พี่ก็เล่นอยู่ผับจีเลยทำไมไม่เห็นขึ้นเออคนละเซิร์ฟเปล่าวะ
ผับจีเถื่อน
โอเค
We living on the thug life. Thug life. We living on the thug life. Thug life, baby. Yo. Wake up in the morning, never be the same. Two trophy on my wall and now they know my name. Turn the music on and blow my minds away. Like I try to keep it real and hustle every day. Like you know before, I try to be the best. Made it through the city, rock your fucking head. Last year the head with me dead, and right now I'm living on the fucking head you gave. My turn, game's on. Bangkok City where I came from.